เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักศึกษาปริญญาโททุกท่าน วันนี้เราก็จะมานำเสนองานในรายวิชาบริหารหลักสูตรและการประกันคุณภาพการศึกษา ในหัวข้อที่ สาม เรื่องการประเมินและปรับปรุงหลักสูตร ก่อนอื่นก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสมาชิกในกลุ่มกันก่อนค่ะ หนึ่ง นางสาวสินใจภูพันนา สอง นางประนอมแสนวัง สาม นางพกามาศถนอมวัฒนา สี่ นางลดาวันจันละคร ห้า นายปฏิพัฒน์เนียมจันทร์ หก นางสาวพรพนาเชิดชู เจ็ด นายอนุชาติพิมล แปด นายอรรถเศรษฐ์เรืองเดช เก้า นางสาววนิดาหันละคร และ สิบ ดิฉัน นางสาวปิยวรรณศรีสวัสดิ์ค่ะ สำหรับหัวข้อที่สามนะคะ การประเมินและปรับปรุงหลักสูตร การประเมินและปรับปรุงหลักสูตร เป็นกระบวนการที่สำคัญในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของหลักสูตรการศึกษา ดังนั้นวิธีการประเมินและปรับปรุงหลักสูตร จะต้องอยู่ในกรอบของกระบวนการคุณภาพการศึกษาโดยรวม ซึ่งสามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของหลักสูตร การประเมินและปรับปรุงหลักสูตร ควรสร้างเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนสำหรับการศึกษา เพื่อให้มีแนวทางที่ชัดเจนในการประเมินและปรับปรุง สอง รวบรวมข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตร เช่น ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการประเมิน สาม วิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับ เพื่อบ่งบอกถึงความสอดคล้องของหลักสูตร และปัญหาที่อาจเกิดขึ้น วิเคราะห์ผลประเมินของนักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรเพื่อหาความสอดคล้องระหว่างเป้าหมายและผลการสอบถาม สี่ ออกแบบและบูรณาการแผนการประเมิน ออกแบบและจัดหาแผนการประเมินที่เหมาะสมกับเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของหลักสูตร สร้างแบบทดสอบ แบบสอบถาม หรือการตรวจหาความเข้าใจในการประเมิน ห้า นำเสนอผลการประเมินและโครงการปรับปรุง นำเสนอผลการประเมินและเสนอแนวทางการปรับปรุงหลักสูตรให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น คณาจารย์ ผู้บริหาร หรือคณะกรรมการการประเมิน และลงมือปฏิบัติแผนการปรับปรุงตามที่ได้รับความเห็น หก ดำเนินการปรับปรุง ดำเนินการปรับปรุงตามแผนการปรับปรุงที่ได้รับอนุมัติ โดยใช้ข้อมูลและข้อเสนอแนะจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และทำการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายและวัตถุประสงค์ เจ็ด ประเมินผลและเฝ้าระวัง ทำการประเมินผลหลังจากปรับปรุง เพื่อบันทึกและส่งเสริมการพัฒนาหลังจากการประเมิน และใช้ข้อมูลที่ได้รับเพื่อเฝ้าระวังระยะยาว และปรับปรุงหลักสูตรในอนาคต การทำการประเมินและปรับปรุงหลักสูตร สามารถทำได้เป็นรอบๆ และควรมีกระบวนการคุณภาพเพื่อให้ประสิทธิภาพของการศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงหลักสูตรสามารถทำได้หลายวิธีตามลำดับต่อไปนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ผลสำรวจตลาดและความต้องการ การตรวจสอบตลาดเป็นกระบวนการที่สำคัญในการปรับปรุงหลักสูตร เราควรทราบความต้องการจากตลาดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ควรปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดปัจจุบันและอนาคต สอง ประเมินผลการเรียนรู้ การประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนและนักศึกษา เป็นวิธีวัดความสมบูรณ์และประสิทธิภาพของหลักสูตรในการสอน ประเมินว่าหลักสูตรปัจจุบันออกผลดีหรือไม่ และทำการใช้ปัญหาหรือข้อบกพร่องที่พบ เพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้ดียิ่งขึ้น สาม อัปเดตเนื้อหา ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อหาในหลักสูตร เพื่อให้อัปเดตเนื้อหาในหลักสูตรให้เป็นไปตามสถานะสมัยปัจจุบัน ควรเพิ่มเนื้อหาใหม่ หรือตัดเนื้อหาเก่าที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือไม่เหมาะสมออก สี่ พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ พิจารณาในการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ และให้ประสบการณ์การเรียนรู้ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สามารถเพิ่มการปฏิบัติ หรือการเรียนรู้ในสถานที่จริง รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีค่ะ ห้า ออกแบบวัดผลบัณฑิต การติดตามและวัดผลของผู้เรียนหรือผู้ศึกษาหลังเรียนจบ จะช่วยให้สามารถปรับปรุงหลักสูตรได้อย่างมีเสถียรภาพ โดยออกแบบการวัดผลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหลักสูตร และกลุ่มเป้าหมายต่างๆ หก การทบทวนและปรับปรุงต่อไป เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงหลักสูตร ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ควรทบทวนผลการปรับปรุงหลักสูตร และการลงมือปรับปรุงหลักสูตรต่อไป เพื่อให้หลักสูตรอยู่ในสภาวะที่ดี และตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนและตลาดในระยะยาว กลุ่มที่ สาม การประเมินและปรับปรุงหลักสูตร ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ